ผมกลับมากินข้าวที่บ้านแล้วนั่งดูข่าวผ่านดาวเทียมทางทีวีอยู่จนถึงสามทุ่มจึงลุกขึ้นไปหมุนโทรศัพท์หมายเลขสำนักงานนายนรินทร์ที่ค้นได้จากสมุดโทรศัพท์ปรากฏว่าไม่มีผู้ใดรับสายซึ่งหมายความว่าไม่มีมนุษย์ผู้ใดอยู่ในสำนักงานแห่งนั้นเลยผมจึงเปลี่ยนเครื่องแต่งกายชนิดรัดกุมก่อนหยิบกุญแจผีทั้งพวงสอดใส่ลงในกระเป๋ากางเกงแล้วขับรถออกจากบ้านไปจอดที่ริมทางเท้าห่างจากสำนักงานนายนรินทร์ราวห้าสิบเมตรแล้วลงจากรถเดินผิวปากหวือพาตัวขึ้นไปยังสำนักงานแห่งนี้จนสำเร็จจึงเปิดประตูก้าวฝ่าความมืดเข้าไปเป็นส่วนประกอบของห้อง ผมเดินผ่านโต๊ะพนักงานต้อนรับตรงรีไปที่ประตูห้องทำงานนายนรินทร์แล้วใช้กุญแจผีให้เป็นประโยชน์อีกครั้งหนึ่งมันง่ายเสียยิ่งกว่าปอกกล้วยเข้าปากเพียง สองสาม นาทีเท่านั้นก็เปิดประตูเข้าไปได้อย่างง่ายดายแล้วไฟฟ้าในห้องก็สว่างจ้าเมื่อผมกดสวิตช์เปิดมันก่อนเดินไปนั่งเก้าอี้หลังโต๊ะทำงานของนายนรินทร์ สิบนาทีต่อมาผมรู้สึกผิดหวังที่เข้ามาเสียเวลาเปล่าๆเพราะค้นดูทุกลิ้นชักโต๊ะตู้แล้วไม่พบสิ่งของที่ต้องการเลยแม้แต่เงาของมันก็คือเอกสารหรือภาพถ่ายที่นายนรินทร์ใช้แบล็กเมลพวกดารายอดนิยมทั้งชายหญิงนั่นเองและเมื่อเป็นเช่นนี้ผมจึงเหนื่อยเปล่าควรกลับบ้านไปนอนพักผ่อนเสียดีกว่าเพราะไอ้การอบตัวด้วยไอ้น้ำเมื่อตอนเย็นมันทำผมหมดเรี่ยวแรงไปมากคิดได้ดังนั้นแล้วจึงเดินไปที่ประตูห้องแต่ยังไม่ทันจะเอื้อมมือไปปิดสวิตช์ไฟฟ้าปรากฏมีคนอื่นเปิดประตูพรวดเข้ามาเสียก่อนเรายืนจ้องหน้ากันด้วยความตกตะลึงอึดใจกว่าๆพนักงานต้อนรับสาวทึนทึกของนายนรินทร์ผู้มีหุ่นราวกับนางแบบจึงเผยอยิ้มอย่างไม่สู้เต็มใจนะก่อนพูดกับผู้ที่ยืนข้างหลังเธอยังนุ่มนวลว่า ดูนี่สิบรรลือไอ้มหากุ้ยของคุณคงอยากเจ็บตัวอีกแล้วมั้งลอบเข้ามาในห้องนี้ ผู้ถูกเอ่ยนามซึ่งแต่งกายอย่างประณีตบรรจงดังเห็นได้จากทั้งเสื้อและกางเกงไม่มีรอยยับเลยแม้แต่น้อยก้าวเข้ามายืนเคียงข้างอรุณีด้วยรอยยิ้มที่ไม่เป็นมิตรขณะยกมือซ้ายขึ้นลูบเส้นผมให้เข้ารูปแต่มือขวานี่สิครับที่ทำให้ผมอึดอัดใจเพราะมันถือ automatic ชนิด Sig Sauer Made in Germany กระบอกเบอร์เริ่มทิ่มจ่อปากลำกล้องมาที่อกผมแน่นิ่ง หรือคงไม่เข้าใจคำพูดอัวละมังบรรลือว่าเข้านั่นผมยิ้มอย่างใจเย็น บอกอีกทีสิหรือพูดว่ายังไงวะ ห้ามไม่ให้เขามายุ่มย่ามที่นี่อีกเออจริงสินะอัวลืมไปบรรลือพยักหน้าช้าๆเอาละถอยเข้าไปข้างในหันหน้าเข้าข้างฝายกมือขึ้น เมื่อไม่มีทางหลีกเลี่ยงผมจึงจำเป็นต้องทำตามคำสั่งมันบรรลือจัดการค้นตัวผมอย่างชำนาญราวกับตำรวจกองปราบแล้วล้วงกุญแจผีออกจากกระเป๋ากางเกงผมมาเขย่าเล่นดังกุงกลิงก่อนกล่าว น่าแปลกจริงอรุณีในตัวมันแม้แต่มีสักเล่มก็ไม่มีโทรบอกนรินทร์ให้เขารู้ซะหน่อยดีไหมเอาเลยบรรลือสนับสนุนถามเขาดูด้วยจะให้เราทำยังไงกับไอ้นักสืบเฮงซวยนี่ อรุณีก้าวไปที่เครื่องโทรศัพท์ที่วางอยู่บนโต๊ะทำงานแล้วยกหูขึ้นก่อนจะหมุนหมายเลขที่ต้องการขณะที่ผมนึกด่าตัวเองอยู่ในใจว่าทำไมจึงเสือกออกจากบ้านแส่หาเรื่องมาที่นี่ควรนอนหลับพักผ่อนนั่งดูทีวีเพลิดเพลินเจริญใจจะดีกว่า อรุณีพูดโต้ตอบกับทางปลายสายอย่างรวดเร็วแล้วจึงวางหูโทรศัพท์กลับเข้าที่ก่อนบอกกับบรรลือว่านรินทร์สั่งว่าอย่าเพิ่งทำอะไรมันทั้งนั้นรอจนกว่าเขาจะมาถึงที่นี่ ใบหน้าบรรลือแสดงความผิดหวังอย่างเห็นได้ชัดทำไมเขาอยากสนุกกับมันคนเดียวหรือไงกันไม่ใช่อย่างนั้นหรอกนะอรุณีเอ่ยอย่างเยือกเย็นคุณต้องได้ร่วมสนุกด้วยแน่รอเดี๋ยวเดียวเท่านั้นบรรลือพยักหน้าเห็นพ้องด้วยนั่งก่อนกงจักรทำตัวสบายเหมือนนั่งในห้องทำงานหรือเอง ผมทรุดตัวลงนั่งบนเก้าอี้หน้าโต๊ะขอบใจนรินทร์เขาชอบผู้หญิงสวยๆและผู้ชายหล่อๆอยู่แล้วเขาคงให้การต้อนรับอย่างดีเยี่ยมและสมศักดิ์ศรีนักสืบแน่อรุณีพูดผมถอนใจเฮือกใหญ่ขณะล้วงกระเป๋าเสื้อเชิ้ตหยิบบุหรี่ออกมาถือไว้ในมือ รังเกียจไหมถ้าผมจะขอสูบบุหรี่สักมวนตามสบายบรรลือพยักหน้าอนุญาตเลือเรียนรู้ถึงความเป็นสุภาพบุรุษได้รวดเร็วนี่ว่า หน้าตาหล่อเหลาไม่ใช่เล่นนะอรุณีพึมพำเหมือนพูดกับตัวเองถ้าเป็นนักแสดงคงอยู่ในขั้นแนวหน้าหรือไงบรรลืออย่าไปสนใจมันเลยนะเท่านั้นเองอรุณีก็หุบปากนิ่งไม่พูดอะไรอีกคงปล่อยให้ผมสูบบุหรี่ใช้ความคิดไปตามยถากรรมกระทั่งนรินทร์ก้าวเข้ามาในห้องด้วยสีหน้าบอกบุญไม่รับผมเผ้ายุ่งเหยิงเหมือนเพิ่งฟัดกับหมามาหยกหยก มันใช้กุญแจผีไขห้องเอามาครับบรรลือรายงานทันทีไอ้นี่สอนแล้วไม่จำจริงของมึงนรินทร์พยักหน้าหงึกงักต้องสอนมันอีกสักกี่ยกดีวะบรรลือแล้วแต่เจ้านายจะสั่งเลยครับนรินทร์เดินอ้อมโต๊ะไปนั่งเก้าอี้ทำงานแล้วจ้องมองผมด้วยสายตาราวกับจะกินเลือดกินเนื้อมึงคิดยังไงถึงบุกเข้าในห้องทำงานกูวะอั๊วมาค้นหารูปโป๊เว้ยนรินทร์กระพริบตาทีอะไรนะก็รูปถ่ายที่ลื้อเก็บเอาไว้แบล็กเมลพวกดาราไงไอ้สัส ผมยิ้มอย่างใจเย็นโอ้คิดว่าฉากที่ลื้อจัดขึ้นดูเหมือนเป็นวิธีเดียวกับที่ลื้อใช้เล่นงานสันทนาและเทวิกาไหม นรินทร์เลิกคิ้วขึ้น กูไม่เข้าใจจริงๆมึงพูดเรื่องอะไรก็แบล็กเมลทั้งสามคนให้ยินยอมแสดงฟลอร์โชว์ที่ลือเป็นเจ้ากี้เจ้าการจัดขึ้นไงงั้นเหรอโอ้เห็นใจเลยที่ต้องพยายามอย่างสุดเหวี่ยงต้องทำให้รายการฟลอร์โชว์นี้สำเร็จลงได้ด้วยดีเพราะลือลงทุนไปมากแต่เมื่อเทวิกาเริ่มบ่ายเบี่ยงเพราะเธอถูกผู้อำนวยการสร้างหนังหลายต่อหลายรายต่อว่าต่อขานไม่อยากให้เธอแสดงบนเวทีหรือเลยจำเป็นต้องทำอะไรสักอย่างเพื่อบีบเธอไม่ให้เบี้ยวสัญญาใช่ไหม ฮ่าฮ่าฮ่ากูทำยังไงไหนมึงว่าไปสินรินทร์เค้นหัวเราะก็ฆ่าหมาเธอไงเล่าไอ้ห่านี่มันคิดอย่างนี้ได้ไงครับเจ้านายบรรลือสอดกลางคันหรือว่ามันเป็นนักแต่งนิยายเพื่อเอาไปขายทำหนังมึงเงียบนะบรรลือนรินทร์ห้ามเสียงหนักๆกูอยากฟังให้หมดมันจะปั้นน้ำเป็นตัวอะไรออกมาอีกเรื่องหมาถูกฆ่าตายทำให้เทวิกาโกรธมากผมพูดต่อเธอจึงจ้างอัวสืบหาตัวคนร้ายนำเรื่องไปปรึกษาครูสันทัดเพื่อใช้อิทธิพลของการเป็นผู้กำกับการแสดงมาเล่นงานหรืออ๋อ เรื่องครูสันทัดมึงหาว่ากูฆ่าเหรอนรินทร์คำรามผมโบกมือก็ไม่ถึงขนาดนั้นหรอกหรือคงไม่โง่พอจะลงมือเองแต่ให้บรรลือจัดการเพื่อความสุขทางใจของเขาไง <laughs> กูนึกว่ามึงจะฉลาดสักแค่ไหนที่แท้ก็โง่ยิ่งกว่าควายซะอีกถ้าเรื่องนี้รู้ไปถึงหูตำรวจผมตอบโต้อย่างใจเย็นอะไรจะเกิดขึ้นกับหรือใช้หัวแม่ตีนตรองดูสิ นลินมองดูเล็บมือตัวเองอยู่ครู่หนึ่งจึงหันไปถามอรุณี ตอนนี้ใครดูแลสวนสนุกก็แต่ส่วนคนเก่าคนแก่นั่นแหละนลินพยักหน้าช้าๆฉันคิดว่าที่นั่นเหมาะที่สุดในตาอรุณีเป็นประกายวาบขึ้นมาจัดรายการใหญ่เลยเหรอคะใช่ครบเครื่องเจ้านายครับบรรลือสอดมังผมอยากถือว่าเป็นเกียรติอย่างสูงเลยถ้าเจ้านายจะอนุญาตให้ผมเป็นคนลงมือใจเย็นไว้ใช่ใจเย็นไว้หนูอรุณีเสริมเจ้าโยงนี่เป็นของฉันคนเดียวนายเพียงแต่นั่งรถเป็นเพื่อนฉันพอไม่ยุติธรรมนะเจ้านายบรรลือแย้งถ้าผมไม่มีเอี่ยวด้วยเฮ้ยเงียบทั้งหมดอรุณีเป็นน้องสาวอะเมื่อเขาต้องการเล่นอะไรหรือต้องยอมทุกอย่างเข้าใจไหมครับขอบคุณค่ะพี่อรุณีน่าระรื่นฉันจะทำอย่างประณีตสุดทีเดียว ผมลุกขึ้นยืนแล้วยิ้มกลาดให้ทุกคนเหมือนผู้สมัครผู้แทนกำลังหาเสียงจะถกเถียงอะไรก็ว่ากันไปตามสบายแต่ขอบอกให้รู้ว่าไอ้ผู้ร้ายห่วยๆอย่างพวกลือที่ไปขู่แย่งขนมจากเด็กมันคงไม่กลัวหรอก อรุณีเชิดหน้าดึงชายกระโปรงที่ค่อนข้างคับขึ้นมาถึงบั้นเอวผมรู้สึกมีความสุขเล็กน้อยเมื่อได้เห็นท่อนขาขาวจั๊วของเธอแต่ทันใดนั้นก็ต้องกลืนน้ำลายลงคอฝืดๆเมื่อเห็นอรุณีดึงวัตถุสิ่งหนึ่งออกจากซองหนังซึ่งผูกติดอยู่กับขาอ่อนด้านในอย่างว่องไวและรวดเร็วมันคือมีดพกปลายแหลมรูปร่างสวยแต่น่ากลัวด้ามทำด้วยงาช้างแกะสลักลวดลายอย่างงดงามอรุณีถือมันไว้ในมือขวาอย่างผู้ชำนาญการและคุ้นเคยกับการใช้อาวุธชนิดนี้ขณะเดินย่างสามขุมเข้ามาหาผมด้วยใบหน้ายิ้มแย้มและอีกหนึ่งนาทีต่อมาใบมีดอันคมกริบก็จ่อหมับเข้าที่ก้านคอผม ขณะนั่งรถจากย่านในเมืองไปจนถึงทะเลสาบจำลองของสวนสนุกในหมู่บ้านขจรจบซึ่งอยู่ไม่ห่างไกลจากกรุงเทพมหานครเท่าใดนักมันทำให้ผมเกิดความตื่นเต้นได้ไม่น้อยทีเดียวเพราะเจ้าบรรลือเป็นผู้ขับรถให้ผมนั่งข้างหลังโดยมีอรุณีแนบชิดเคียงข้างตลอดเวลาแต่มันไม่ได้ก่อให้เกิดความอบอุ่นหรือกระตุ้นอารมณ์เรื่องเซ็กแต่ประการใดเลยเนื่องจากไอ้มีดพกคมกริบในมือเธอที่ใบมีดยาวไม่น้อยกว่าหกนิ้วนั้นมันทาบอยู่ที่ลำคอผมตรงตำแหน่งเส้นเลือดใหญ่อย่างน่าหวาดเสียวจนผมไม่กล้ากระดุกกระดิกต้องนั่งตัวตรงคอแข็งทื่อเหมือนผีดิบแฟรงเกนสไตน์ไม่มีผิดนอกจากนั้นอรุณียังหัวเราะต่อกระซิกชอบอกชอบใจในอากัปกิริยาของผมกระซิบกระซาบกรอกขู่ผมด้วยถ้อยคำสัปโดกสัปดนอย่างชนิดที่ผู้หญิงอย่างเธอไม่ควรจะเอ่ยออกมาโดยไม่กระดากปากแม้แต่น้อย บรรลือขับรถผ่านเครื่องเล่นต่างๆสำหรับเด็กภายในบริเวณสวนสนุกไปอย่างช้าๆขณะนี้ผู้คนบางตามากเพราะมันดึกแล้วผมชำเลืองมองดูชิงช้าสวรรค์ด้วยความเกลียดชังอันสืบเนื่องมาจากหลายสิบปีมาแล้วผมเคยซื้อตั๋วขึ้นไปนั่งเล่นในงานภูเขาทองแต่ไอ้มอเตอร์เจ้ากรรมดันเกิดเสียขึ้นมาทำให้ผมต้องนั่งแขวนอยู่ในที่สูงซึ่งสูงอยู่จากพื้นดินประมาณห้าสิบฟุตเป็นเวลานานเกือบสองชั่วโมงจนเข็ดขี้อ่อนขี้แก่เลยทีเดียว พอรถแล่นมาถึงหน้าห้องทำงานของผู้ดูแลสวนสนุกแห่งนี้บรรลือก็หยุดรถแล้วบอกกับอรุณีว่า ผมจะไปตามหาตาส่วนคุณรอในรถนะ ก้าวจบเขาก้าวลงจากรถสาวเท้าเข้าไปในตัวอาคารผมขยับตัวเล็กน้อยเพื่อเปลี่ยนอิริยาบถให้หายเมื่อยขบอรุณีกดมีดหนักลงอีกจนผมรู้สึกเจ็บ อย่าคิดทำอะไรโง่ๆนะพ่อนักสืบคุณคงไม่อยากให้เลือดพุ่งกระฉูดออกจากคอมาเปื้อนรถคันใหม่ของบรรลืออย่างนั้นใช่ไหม ผมกลืนน้ำลายฝืดๆผมไม่อยากให้เลือดออกไม่ว่าที่ไหนทั้งนั้นแหละงั้นก็อยู่เฉยๆแบบนี้แหละพักผ่อนให้สบายอย่าเคร่งเครียดนักเลยเดี๋ยวเสียหล่อหมดจริงไหมครับคุณก็สวยใช่เล่นถ้าไม่ถือมีดเล่มนี้ อรุณีถอนใจยาวก่อนพูดความจริงเราน่าจะเล่นเกมสนุกๆที่หนุ่มสาวเขาชอบเล่นกันสักเกมก็ควรเป็นอย่างนั้นผมตอบอย่างระมัดระวังแต่มีดคุณนี่สิมันทำให้ผมไม่เกิดอารมณ์เลย <laughs> ไอ้นี่แหละมันจะยิ่งทำให้เราเกิดตื่นเต้นมากขึ้นเธอหัวเราะหันหน้ามาทางฉันสิช้าๆนะถ้าไม่อยากให้คอเวอะวะ ผมจำใจต้องทำตามคำสั่งตาต่อตาเราประสบกันอรุณีหายใจแรงขึ้นขณะที่เธอค่อยๆชะโงกหน้าเข้าหาผมกระทั่งริมฝีปากอันแห้งผากและร้อนเผาประทับแนบแน่นกับปากผมพร้อมมือซ้ายข้างที่ว่างอยู่ของเธอยกขึ้นลูบคลำใบหน้าผมครู่หนึ่งก่อนจะจิกเล็บลงไปบนแก้มแล้วค่อยๆข่วนอย่างรุนแรงจนหนังกำพร้าหลุดติดเล็บเธอผมจะดิ้นมากนักก็ไม่ได้เพราะใบมีดอันคมกริบยังกดอยู่ตรงที่เดิมอย่างหนักแน่นไม่ขยับเขยื้อนอรุณียิ่งงุ่มง่ามมากขึ้นเท่าใดเล็บของเธอยิ่งทำให้ผมเจ็บปวดมากขึ้นเท่านั้นจนในที่สุดประตูด้านที่ผมนั่งอยู่ก็เปิดออกพร้อมเสียงตะคอกของบรรลือ ลงมาได้แล้วเว้ย อรุณีรีบถอนปากออกทันทีผมชำเลืองไปทางนั้นก็พบชายหัวเถิกรูปร่างล่ำสันสวมเสื้อยืดคอกลมนุ่งกางเกงขายาวเก่าๆคับติวจนพุงยื่นออกมายืนอยู่ข้างหลังบรรลือคุณคงจะ คุณคงจำนายส่วนได้นะอรุณ คุณคงจำนายส่วนได้นะอรุณีลูกน้องพี่นรินทร์ฉันจำได้ทุกคนเธอตอบพร้อมดันตัวผมให้ลงจากรถถ้าพี่นรินทร์ไม่ช่วยไว้ป่านนี้คงติดคุกไปแล้วจริงไหมนายส่วนใช่ครับนายส่วนรับคำเจ้านายมีบุญคุณต่อผมมาก อรุณีเก็บมีดพกไว้ในซองหนังที่โคนขาอ่อนแล้วควงแขนผมเหมือนคู่รักคู่ใครเพื่อไม่ให้ผู้คนในสวนสนุกเกิดความสงสัยนายส่วนเดินนำหน้าพาไปยังทะเลสาบจำลองโดยมีบรรลือเดินตามหลังผมและอรุณีด้วยความระมัดระวัง ถ้าลือทำอะไรโง่ๆแล้วก็อั๊วรับรองจะฝังลูกปืนเข้าไปในกระเบนเหน็บลือทีเดียวเขาขู่เบาๆรู้แล้วเว้ยผมตอบระหว่างที่เราเดินไปตามถนนลาดยางมะตอยนายส่วนหันหน้ามาพูดกับอรุณีว่า คืนนี้มีคนมาเที่ยวไม่มากนักเพราะเป็นวันธรรมดาไม่ใช่วันเสาร์อาทิตย์ครับดีสิจ๊ะเหมาะกับงานของเรา ห้านาทีต่อมาเราก็ถึงท่าเรือริมทะเลสาบจำลองนายส่วนพาเราเข้าไปภายในตัวอาคารพลางอธิบาย ที่นี่พวกหนุ่มสาวเขาเรียกว่านาทีสวัสด อรุณีเลิกคิ้วขึ้นหมายความว่ายังไงเราตกแต่งพุ่มไม้และน้ำพุไว้เป็นระยะตลอดทางขณะที่เรือแล่นไปรอบทะเลสาบโดยไม่ต้องมีคนพายเพื่อเปิดโอกาสให้หนุ่มสาวพอดรักกันอย่างมีความสุขครับแล้วเรือมันแล่นไปได้ยังไงอรุณีถามอีกก็ด้วยพลังอันมหาศาลของมอเตอร์ไฟฟ้าที่หมุนโซ่เหล็กใต้น้ำลากจูงเรือไปยังที่ต่างๆแล้วย้อนกลับคืนมายังท่าเรือตามเดิมครับรอบหนึ่งใช้เวลานานเท่าไหร่สิบห้านาทีน้ำลึกมากไหมบรรลือถามบ้างตอนริมทะเลสาบลึกราวสองวาแต่ตอนบริเวณเป็นอุโมงค์ที่มีน้ำพุสวยงามลึกประมาณสี่วาเอาตัวพ่อนักสืบรูปหล่อลงเรืออรุณีสั่งนายส่วนจึงสับสวิตช์มอเตอร์ขนาดยักษ์ให้เรือลำหนึ่งเคลื่อนมาจอดเทียบท่าบรรลือเอาปืนจ่อหัวผมแล้วบังคับให้ก้าวลงไปในเรือโดยมีอรุณีก้าวตามลงไปนั่งเคียงข้างแล้วเอามีดเล่มนั้นออกมาพาดคอหอยผมอย่างว่องไวและชำนิชำนาญอีกผมคิดหาหนทางปลดปล่อยตัวเองเป็นอิสระอยู่ตลอดเวลาแต่ขณะนั้นยังไม่มีโอกาสเสียงโซ่ใต้น้ำดังกุกกักเมื่อมันดึงเรือให้แล่นออกจากท่าสู่ความมืดในทะเลสาบ bye bye นักสืบหน้าโง่เสียงบรรลือไล่หลังผมมาช่องทางที่เรือแล่นผ่านไปนั้นมีกำแพงก่อไว้สูงทั้งสองข้างให้ดูเหมือนถ้ำธรรมชาติซึ่งมีความกว้างราวสองวาเห็นจะได้ กอดฉันหน่อยสิคะอรุณีขอร้องพร้อมกับกดใบมีดให้แนบลูกกระเดือกแน่นเข้าผมรีบปฏิบัติตามคำสั่งพลางถามนี่คุณจะฆ่าผมจริงๆเหรอ <laughs> คุณคงคิดว่าเรามาถ่ายหนังกันละมั้งอรุณีหัวเราะทุกคนพากันติดคุกหมดแน่รวมทั้งคุณ <laughs> เธอหัวเราะเสียงดังยิ่งขึ้นผู้ชายหลายคนชอบพูดอย่างนี้ก่อนกลายเป็นศพและฉันก็ยังคงอยู่นอกคุกตลอดเวลาจริงเหรอเดี๋ยวก็รู้เวลาคุณเหลือน้อยแล้วนะทำไมไม่ใช้มันให้มีความสุขอย่างเต็มที่เป็นครั้งสุดท้าย ผมถอนใจเฮือกใหญ่ใจผมทำยังไงอะไรก็ได้ที่คุณคิดว่ามีความสุขสุดยอดช่วยทำให้ผมทีสิ ปากอันแห้งผากและร้อนราวกับไฟของอรุณีบดขยี้กับปากผมยังหมดยางอายพร้อมกับมือซ้ายเธอลูบคลำอวัยวะส่วนต่างๆของผมไปทั่วตัวน่าอัศจรรย์อย่างยิ่งที่ใบมีดอันเย็นเฉียบที่พาดอยู่ตรงลูกกระเดือกของผมนั้นอรุณีทำได้อย่างไรกันมันจึงไม่ขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวเหมือนมืออีกข้างหนึ่งเลย ไม่นานนักเรือลำนี้ก็หลุดพ้นออกจากอุโมงค์แล่นสู่ตอนกลางของทะเลสาบซึ่งมีน้ำพุพุ่งขึ้นจากเกาะเล็กๆมีไฟสปอตไลท์หลายสีฉายประสานกันแลดูเหมือนสายรุ้ง ผมโอบกอดร่างอรุณีแน่นเข้าเพื่อทำให้เหมือนกับว่ากำลังมีอารมณ์ทางเพศขนาดหนักจนแทบทนไม่ไหวอรุณีคลางในลำคออย่างยินดีขณะที่ผมเลื่อนมือขวาลงไปลูบไล้สะโพกแล้วลดต่ำลงไปทีละน้อยจนถึงขาพับของเธอพอได้จังหวะที่สายโซ่ใต้น้ำกระชากเรือให้แล่นไปข้างหน้าเร็วขึ้นผมก็แหงนคอหงายหลังสุดตัวพร้อมๆกับยกมือข้างที่ช้อนอยู่ใต้ขาอรุณีขึ้นเต็มแรงทำให้เธอหวีดร้องเสียงหลงขณะล่นตูมลงไปในน้ำและอีกสองสามวินาทีต่อมาเธอก็ตะเกียกตะกายทำท่าจะปีนป่ายขึ้นเรือผมแกะมือแล้วผลักหัวเธอให้ห่างออกไปอรุณีจมหายไปในน้ำแล้วโผล่ขึ้นมาอีกช่วยด้วยฉันว่ายน้ำไม่เป็นช่วยช่วย เสียงเธอขาดหายไปเพราะน้ำท่วมปากแล้วเธอก็จมลงไปอีกครั้งผมเก็บมีดพกที่ตกอยู่ในเรือมาเหน็บเอาไว้ก่อนพุ่งตัวลงจากเรือว่ายน้ำเข้าไปหาเธอเอาแขนคล้องคอก่อนถีบตัวขึ้นสู่ผิวน้ำเมื่ออรุณีหยุดสำลักแล้วหายใจเป็นปกติแล้วเธอหันมามองหน้าผมด้วยความงงงันเพราะคิดไม่ออกว่าทำไมผมจึงช่วยชีวิตเธอไว้อีกไม่กี่วินาทีต่อมาเรือลำถัดจากลำที่พาเรามาที่นี่ก็เคลื่อนมาถึงตามคิวของมันผมคว้าขอบเรือไว้แล้วช่วยดันตัวอรุณีขึ้นไปนอนคว่ำหน้าก่อนที่ผมจะปีนตามขึ้นไปนั่งทับเธอไว้ไม่ให้ออกฤทธิ์ออกเดชอาละวาดได้อีกต่อไป ฟังให้ดีนะผมคำรามใส่หูเธอผมช่วยคุณให้รอดจากการจมน้ำตายเพราะคุณจะเป็นใบเบิกทางพาผมออกจากไอ้สวนสนุกบ้าบอนี้ได้จะทำยังไงก็ตามใจเพราะเป็นที่ของคุณแล้ว เรือเริ่มเลี้ยววกกลับมายังจุดเริ่มต้นโดยมีการแวะหยุดตามซุ้มไม้สวยๆเป็นระยะระยะเหมือนขามาและในที่สุดก็มาจอดที่ท่าเรือซึ่งมีตาสวดและนายบรรลือยืนรอดูเหตุการณ์อยู่ผมกระตุกมีดพกออกจากเอวจี้ตรงคอหอยของอรุณีแล้วตะโกนบอกบรรลือว่าเฮ้ยดึงปืนออกมาช้าๆแล้วโยนทิ้งมา ตาบรรลือเบิกกว้างเมื่อเห็นเหตุการณ์กลับกลายเป็นเช่นนี้ หรือต้องกลับไปอธิบายนลินฟังว่าทำไมน้องสาวเขาจึงคอขาดเพราะโดนเชือดถ้าหรือไม่ปฏิบัติตามคำสั่งอั๊ว ผมบอกอีกบรรลือไม่ลังเลใจต่อไปเขาดึงปืนออกจากเอวแล้วทิ้งมันให้ตกลงบนพื้นไม้กระดานท่าเรือ ดีมากไอ้ลูกชายต่อจากนี้โยนกุญแจรถมาไว้ใกล้ๆปืน เขาทำตามแต่โดยดีและอีกสามนาทีต่อมาผมก็จับแขนอรุณีไขว้หลังดึงตัวเธอลุกขึ้นช้าๆแล้วพาเธอก้าวขึ้นจากเรือโดยที่บรรลือและนายส่วนต่างจ้องมองด้วยสายตาแข็งกร้าวผมผลักอรุณีเต็มแรงจนเธอกระเด็นไปชนบรรลือเสียหลักล้มลงทั้งคู่แล้วผมก็ถือโอกาสตอนนั้นก้มลงหยิบปืนและกุญแจรถมาถือไว้เป็นกรรมสิทธิ์แล้วจึงหันมาทางนายส่วนที่ยืนนิ่งเฉยด้วยความตกตะลึง ลงเรือของมึงไปลำหนึ่งผมตวาดชมนาทีสวาทส้นตีนเหลืองมือไส้เต็มตา นายส่วนทำตามคำสั่งยังไม่ลังเลเพราะเขาต้องการหลุดพ้นไปจากบริเวณนี้อย่างเร็วที่สุดอยู่แล้วเมื่อเรือลำนั้นพานายส่วนหายไปในความมืดผมก็บังคับบรรลือให้ถอดเสื้อและกางเกงออกเหลือแต่ตัวร่อนจอนตอนแรกเขาทำท่าจะขัดขืนแต่เมื่อโดนผมฟาดเข้าด้วยด้ามปืนตรงสันจมูกเขาทีหนึ่งอย่างบอกบอกเขาก็ยอมปฏิบัติตามแต่โดยดีแล้วผมก็บังคับบรรลือให้ลงเรือลำต่อไปที่เพิ่งเข้ามาจอดเทียบท่าจากนั้นผมก็กระชากแขนอรุณีเหวี่ยงตัวเธอให้ลงไปในเรือลำนั้นก่อนที่มันจะเคลื่อนออกจากท่าตามเวลาอัตโนมัติของมอเตอร์เครื่องยนต์ เมื่อเรือลำนี้แล่นหายไปในความมืดแล้วผมจึงจัดการเปลี่ยนเสื้อผ้าของผมที่เปียกออกแล้วสวมชุดของบรรลือแทนเพื่อกันไม่ให้เป็นหวัดเสร็จเรียบร้อยผมเดินไปยกสวิตช์ไฟฟ้าหยุดมอเตอร์ที่ควบคุมการแล่นเรือก่อนก้าวยาวๆออกจากอาคารหลังนั้นจำเอาออกมาขึ้นรถของนรินทร์ขับกลับเข้ากรุงเทพมหานคร ระหว่างทางผมกั้นหัวเราะไว้ไม่อยู่เมื่อนึกถึงภาพคนทั้งสามที่ต้องไปลอยเท้งเต้งอยู่กลางทะเลสาบท่ามกลางอากาศค่อนข้างหนาวเย็นที่ปกคลุมไปด้วยความมืดรอบตัวสำหรับอรุณีนั้นคงหนาวกว่าเพื่อนเพราะเธอสวมเสื้อผ้าเปียกชื้นเพียงคนเดียวแต่คงหาทางทำให้ตัวอบอุ่นได้ละมังเพราะมีนายบรรลืออยู่แนบข้างแต่เขาจะยอมทำตามคำสั่งของน้องสาวนายหรือไม่ยังเป็นปัญหาอยู่เพราะดูแล้วอรุณีนั้นเนื้อหนังมังสาหย่อนยานไม่น่าจะลูบคลำเลย